สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะถามว่าคือตอนนี้เขากำลังแบบว่าจะมีการตัดชื่อคำว่าวัดออกจากโรงเรียนที่มีคำว่าวัด
ครับ
ครับผมอยากแสดงความเห็นมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ผมให้คาโตะเรียนคาโตะเคยเรียนโรงเรียนวัดมาก่อน
ใช่ผมเป็นคนที่เรียนโรงเรียนวัดมาก่อนนะครับชื่อว่าวัดไตรมิตรนะครับ
ครับ
ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วก็ไม่เกี่ยวว่าอยู่โรงเรียนอะไรเกี่ยวว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่าคุณตั้งใจเรียนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผม ไม่รู้ครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้ผมว่าไม่ใช่ไม่คงไม่ใช่เป็นบิ๊กดีลไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ ก็ผมว่าคนที่แบบคิดอ๋อ คนที่พูดขึ้นมาว่าแบบอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีผมว่าอันเนี้ยไม่ดีมากกว่าอยากจะให้แบบว่า อยู่ที่ไหนแล้วเราก็เป็นคนที่ดีของสังคมได้ตั้งใจเรียนได้ผมว่านั่นแหละครับอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ครับผมเราคิดว่าควรตัดออกไหมครับหรือยังไง
ผมเหรอครับ โลกเราก็ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับเราคงต้องดูว่าเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยเหมาะสมไหม
ครับ อืม
แล้วก็ คงต้องเห็นเสียงส่วนรวมครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาคิดว่ายังไงถ้าเกิดคนส่วนมากก็บอกว่าควรจะเปลี่ยนก็ควรจะเปลี่ยน ครับ
ครับผมแทนครับ
ครับคาโตะตอบไว้ดีมากเลยครับ
ครับผม
ผมสนับสนุนคาโตะเต็มที่ครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้าวันไหนคาโตะลงเลือกตั้งผมจะเลือก ครับผม
แล้วความรู้สึกของพี่แทน
ครับ
ก็จริงๆแล้ว
คือ
แต่ถ้าเคยเรียนโรงเรียนวัดมาก่อน
ผมว่า ผม
ครับผมวัด
วัดอะไรฮะวัดมาแต่ ครับก็จริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะว่ามันคือส่วนมากมันคือเรื่องของทัศนคติคนครับยังไงก็เขาคงต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ว่า
ใส่คอซองไปเรียน
จะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็คณะกรรมการนั้นก็น่าจะเป็นคนที่รู้ดีสุดครับผมก็เลย
ชี้ชัดเลยครับชี้ชัดเลยครับ
ก็ควรให้คณะกรรมการที่ชัดดีกว่าเพราะเราเองก็เราก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรครับมีผลได้หรือผลเสียอะไรกับเราแค่รู้สึกว่า
จะไม่มีความรู้พอด้วย
ใช่เป็นความรู้พอเดี๋ยว
เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอะไรนะฮะ
พูดอะไรไปก็จะ มันไม่ดีครับเพราะฉะนั้นก็กลางๆดีกว่าครับคือผม
ครับผม แล้วคิดว่า
แล้วแต่
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าพอเปลี่ยนเป็นจากเอาวัดออกแล้วเด็กจะเรียนเก่งขึ้นไหมครับ
โอ้อันนั้นผมว่าไม่เกี่ยวแน่นอนครับคือการมีวัดหรือไม่มีวัดเนี่ยอย่างที่คาโตะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับคุณภาพของคนเลยคุณภาพของคนมันขึ้นอยู่กับ
ไม่เกี่ยวแน่นอน ไม่เกี่ยวแน่นอน
ทุกอย่างอื่นมากกว่าแทนที่จะ ชื่อวัดมาอยู่โรงเรียนหรือไม่อยู่โรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้ make anything
แต่ว่าผมเคยเป็นเด็กวัดมาก่อนครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าไม่เกี่ยวครับเป็นเด็กวัดก็เท่ได้ครับ
ครับผม
นี่เทอะไรใช่ไหมฮะ
ดูทรงผมมาก่อน
ชี้ซะขนาดนั้น
ตอนนั่งมอเตอร์ไซค์มาข้างเดียว
อ๋อเหรอโอเค
เอียงมา
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ